จ้าทุกคนช่วงนี้เห็ดระบาดมีแต่คลิปเห็ดกับเห็ดจ้ะ <laughs> อันนี้ก็ซื้อไว้เพิ่นล่ะค่ะเพิ่นบ่เอาก็เลยต้องได้ล้างไว้ งามงามพี่น้อง ล้างหลายหลายน้ำกว่าสิเพิ่นสิอันนี้ให้เบิ่งจั่งซี้บ่แม่นว่าแก่เดะอ่อนอ่อนมื้อวานข้อยปาดเบิ่ง อันนี้แต่มื้อวานนี่เดะพี่น้องนี่ข้อยเก็บไว้บ่ทันได้มาเฮ็ดหยัง วานเพิ่นสิมาเอาเพิ่นบ่มาเอาก็ จะ เบิ่งเอาให้เบิ่งอันนี้ดูว่าอ่อนดีบ่ มีมีมือเดียวเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งทุกคน อันใหญ่ๆ เห็ดภูเรานี่ล่ะค่ะพี่น้องจ้ะ อันเนาะอันปาดเมื่อวานนี่เนาะอยู่ไสเนาะ จะมืดๆจักหน่อยเด้อพี่น้องล้าง ปาดไว้เมื่อวานอยู่ไสเนาะ อ่อนๆบ่แก่เดะค่ะ เบิ่งเราสิเบิ่งอันใหญ่ๆสุดนี่ว่าเพิ่น แก่บ่ เดี๋ยวเด้อ อืมแก่อยู่อันนี้ มื้อวานบ่ทันได้แก่มื้อนี้แก่แล้ว มื้อวานข้อยปาดเบิ่งอันหนึ่งอ่อนอ่อน อันใหญ่ๆแหม อยู่ไสบุหาบ่พ้อ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เห็ดระบาด <laughs> เห็ดเผาะจ้า